ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ เขื่อนลำปาวนะครับ <laughs> ที่ อยู่ที่ ตกปลา ช่วงที่แล้ว ตกปลากระสูบตอนนั้นนะครับ มากัน3คนตกปลาชะโด ไม่กัดเลยนะ อู้อู้อู้ ตั้งลำแล้วยิง ตาม งัดอะไรอย่างเงี้ย โอ้งัดแล้วงัดแล้ว อู้ งัดงัดอือ โอ้โห งัดอย่างเดียวเลยนะ ไหนมาเห็นเมื่อกี้ผมเห็นงัดอะไร คิดว่าตัวใหญ่
เรียบร้อยดิ
ทำไมมันเกาะอย่างนั้น
ต้องขุนปะ ไม่ผมต้องไปบัตรกลาง
ฮะ
ไปบอก
ไปบอกไหน
กลาง เขาจะได้
ลมจัด ลมมันแรง ปลาไม่กัด อากาศหนาว ว่าไงครับท่านจอมยุทธ ได้หรือเปล่า โยนตกอะไรตรงนี้อ่ะ โอ้ตกปลากระสูบ ลมแรง ต่ำ โอ้งัดอีกแล้วงัด <laughs> ไม่ได้ลากดีๆแล้วครับติดไปหมดแล้วนะ โอ้ ไม่ได้แก้ม เปลี่ยนไม้ครับ ลมแรงต้องตีทุ่นลอยนะ ทุ่นลอยนี่ทิ้งไว้เลยครับ ลากไปเลย เอา ติดแหนเขานะ <laughs> โอ้นี่เรือครับ มานั่งเรือนี่แหละ พายก็ไม่ไปหรอกนี่ลมแบบนี้ โอ้ย ระหว่างตีฝั่งโน้นนะตีอะไรนะลูก อะไรนะ ฟูกชะโดครับนั่นตรงนั้นแหละ โหกัดดีครับ กัดจน หางปลาไหลขาดหางปลาดุกขาด แต่มันอยู่ส่วนหัวมันไม่กัดนะ ถ้ากัดส่วนหัวนี่ โดนนะ จะบอกเลยว่าโดน มารถผู้ใหญ่ฟูนะครับ ปลาไหลซิ่ง โอ้ เอาไปผัดอย่างนะพี่เกาะอย่างนั้นมันก็นี่แหละเนาะ เกาะอะไรอย่างนั้น
ตัดเชือน ก็จังไดเจ้านาย
ดู ลากสบายไหมถ้าอันนี้
ท่านนี่ แม่นอยู่น้ำ ไปฟังลูกคอก ไปแนมหาลูกมันก่อนข้าว
อ้าวปลาไหลตะพูไปไหนอะ
อะไรสิ่ง
ปลาไหลซิ่งหายไปไหน
ที่มีผลแล้ว
ฮะ ทิ้ง
มา
ปลาไหลเขาซื้อมาเอาไปทิ้ง <laughs> ผมว่าจะตีเสร็จผมจะเอาไปผัด
เลี้ยงบ่ได้เก็บมาบ่
เสียดายเลย
ตายหันไปรอด
โอ้ เอาไปสับๆแล้วผัดได้สบายเลย
ปัดได้สบายแล้ว
นี่อ้อมทั้งผีเบิ่งทั้งผีก็เนาะ
แล้วแต่พี่เลย
เดี๋ยวแต่คนครับ
พวงมาลัยอยู่กับตะฟู
อ้อมทั้งผีเบิ่ง
ใจลมแรงเนาะดูน้ำอ่ะก็เพื่อมอ่ะ บุบวับบุบวับปานน้ำทะเลเว้ย
อันนี้ตัวนี้บ่ฮู้แต่ว่าเป็นแนมยอมอยู่
ก็อย่างว่าแหละนู่นแหละบ่อเลี้ยงแหละ
อดเด้อใจอดเด้อ
หาตบไปช่อนดีกว่า ถ้าไม่ได้
นี่ของตัวเขาหลอกใหม่นี่
บ่มีนะ โน่นพี่ ตอนที่เรากลับรถอะเห็นไหม ฝั่งโน้นนะ ฝากโน้นอะ
สร้างเจม
มันช่างจีอะไรนะ ด้านจอด
จอดปั๊มให้นี่
นี่มีปั๊มอยู่ เปิดประทุนด้วยโอ้โหกลางแจ้ง
นี่บ่ว่านี่บ่
โอ้เป็น
โอ้โหมันเป็นทางไปทะลุหมดเลย
คูยาวเลย
ย่างไปเลยนี่เอ้า นี่แหละพอได้ย่างเบิ่งฝูงมัน
ขี่รถลงไปเลยเนาะผมไปจอดกลางน้ำ
ว้าย
นี่ละฮะ
ลงได้บ่
สิบ่โทรเอิ้นเมียบ่เนาะ นี่ตีในภูมิหญ้าม่วนนี่เนาะ
จอดดูแถวนี้ก่อนก็ได้
จอดเทิงนี่ล่ะ
จอด เตียบนกเป็ดนะ
หิมปันอีซูซุเว้ย
โอ้ยถือแต่น้ำจนเมื่อยแล้วไหม
เฮ็ดแนวไผ่เอาไหม
ไผ่ยังไง
เชือกแดงๆมัดปากมันกับไผ่เอา นั่นน่ะ
โอ้ยปลาไหลซิ่งเกาะปากอีกแล้ว
โอ้ตอนมันใหญ่เด้อ
เซียนชะโดครับ เดินนำหน้าไปแล้ว เบิร์ก เขาคือเซียนชะโด แต่ยังไม่เคยได้ตัว ต้องเดินหาครับ มันขึ้นตรงไหนก็ตียัดไปตรงนั้นเลย <laughs> ไปก็โดนแล้ว เอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว ปลากระสูบ ฮึบ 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 โอ้ มาแบบ ปลาไหลซิ่ง ตัวฟูปลาอะไรอะ ปลากระสูบ กระสูบซิ่ง นะครับวันนี้ก็มาชมบรรยากาศนี้ ยอด อุ้ย มันขึ้นตรงนี้แหละเมื่อกี้ งับ เดี๋ยวผมตีก่อนนะครับ